สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ ในการจัดอันดับดัชนีพาสปอร์ตของเฮนรี่ประจำปี 2567 พบว่าประเทศไทยนะครับติดอันดับที่ 63 โดยขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 64 ในปี 2566 และอันดับที่ 70 นะครับในปี 2565 โดยในปัจจุบันนะครับพาสปอร์ตของประเทศไทยสามารถเดินทางสู่จุดหมายต่างๆโดยไม่ต้องขอวีซ่าได้ทั้งสิ้น 82 จุดหมายปลายทาง ก็ยกตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ รัสเซีย และประเทศตุรกีเป็นต้น ขณะที่อันดับที่ 1 ในปีนี้นะครับเป็นการครองอันดับร่วมกันถึง 6 ประเทศด้วยกัน ได้แก่ประเทศฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี สเปน และประเทศสิงคโปร์ขึ้นแท่นพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ส่วนฟินแลนด์ เกาหลีใต้ และสวีเดน ตามมาติดๆเป็นอันดับที่ 2 จากผู้ใช้ Facebook นะครับที่มีชื่อว่าสวัยลุยัน ที่ได้โพสต์เรื่องราวอาหารกลางวัน พร้อมระบุข้อความว่า 27 บาทต่อมื้อ ต่อหัว อาหารกลางวันเด็กนักเรียน นายกเทศบาลรับทราบ รีบลงตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ข้าวสวย ไข่ต้ม น้ำปลา และน้ำซุป เฉลี่ย 27 บาท ถึงคุณครูบอกผู้ปกครองว่ามีบิลในการจัดซื้อ แต่มันใช่เหรอ ผู้ปกครองเด็กถาม หลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับได้ถูกเผยแพร่ออกไป ด้านชาวเน็ตก็ต่างแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และต่างก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับเกี่ยวกับอาหารกลางวันเด็ก ว่าเด็กๆคือลูกหลานของคนพัทลุง เขาคืออนาคตของชาติที่จะมาพัฒนาประเทศ แต่ผู้ที่มีอำนาจคือคนที่แค่แวะเวียนมาอยู่ไม่กี่วันก็ต้องจากไป เลือกเอาว่าพวกเราคนพัทลุงควรจะใส่ใจใคร โฆษกสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ หรือ GISTDA ได้เปิดเผยนะครับว่าทาง GISTDA นะครับได้พัฒนาแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าไฟป่า เพื่อใช้แจ้งเตือนจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด โดยจะใช้ข้อมูลจากดาวเทียมที่จะแสดงผลแบบเรียลไทม์ให้กับกลุ่มผู้ใช้งานหลักนะครับได้แก่หน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่ อาทิเช่น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กลุ่มอาสาสมัครต่างๆ และประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้นะครับแอปพลิเคชันดังกล่าวยังสามารถดูข้อมูลจุดความร้อนได้ทั่วประเทศ รวมถึงประเทศในอาเซียน และสามารถดูย้อนหลังได้ตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย จากผู้ใช้ Facebook นะครับที่มีชื่อว่าทวีชาติ สารมโน ที่ได้โพสต์เรื่องราวดีๆ ลงในกลุ่มคนรักนาเฉลียง วงเล็บเพชรบูรณ์ โดยได้ระบุข้อความนะครับว่า คุณลุงคนหนึ่งทำเงินผู้สูงอายุตกหล่น 500 บาท มีคนเก็บได้ ลุงจึงขอให้นำมาคืนด้วย เพราะลุงต้องออกจากบ้านมาไกลกว่า 30 กิโลเมตร เพื่อมากดเงินดังกล่าวจากตู้ ATM ต่อมานะครับคุณลุงก็ได้ไปแจ้งความ เปิดดูกล้องวงจรปิด ก็พบว่ามีคุณยายนะครับ สวมเสื้อลายสก๊อตขาวดำ ใส่หมวกสีเขียว ปั่นจักรยานญี่ปุ่นแบบพับได้ มีตะกร้าอยู่ข้างหลัง เป็นคนเก็บเงินได้ หากใครรู้จักโปรดบอกคุณยายให้เอามาคืนด้วย ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ได้มีหนุ่มใจดี มอบเงินให้กับคุณลุงนะครับ เป็นจำนวนเงิน 500 บาท ซึ่งคุณลุงก็ดีใจมากนะครับ และก็รับเงินดังกล่าว และก็พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ สำนักข่าวซินหัวนะครับได้รายงานเมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมา บริษัท China Railway Construction Heavy Industry จำกัด ในนครฉางซา มณฑลหูหนาน ทางตอนกลางของประเทศจีน ได้เปิดตัวเครื่องขุดเจาะอุโมงค์ติ่งไห่ที่นิคมอุตสาหกรรมของบริษัท โดยเครื่องเจาะอุโมงค์ขนาดใหญ่นี้นะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 14.57 เมตร และมีน้ำหนักรวมถึง 4,350 ตัน ทั้งนี้นะครับ เครื่องขุดเจาะอุโมงค์ดังกล่าว จะถูกใช้ในการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ทะเลจินถัง ซึ่งจะเชื่อมโยงไปยังเกาะจินถัง ของเมืองโจวซาน และพื้นที่ชายฝั่งทะเลของเมืองหนิงโป ในมณฑลเจ้อเจียง ทางตะวันออกของประเทศจีน สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้รายงาน รามหาธุระ พามชาน ผู้นำทางจิตวิญญาณชาวเนปาลวัย 33 ปี หรือที่พวกเรารู้จักกันนะครับในนามบุตดาบอย ได้ถูกตำรวจเข้าจับกุมเมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา จากบ้านของเขานะครับในพื้นที่กาฐมาณฑุเมืองหลวงของประเทศเนปาล โดยมีการเปิดเผยนะครับว่าเขาพยายามหลบหนีแต่ไม่สำเร็จและก็ถูกจับกุมได้ในที่สุด เขาถูกจับกุมด้วยข้อหาข่มขืนผู้เยาว์ในวัย 14 ปี ที่อาสมในเมืองซาลาฮี ทางตอนใต้ของเมืองหลวง รวมทั้งข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิด และการประพฤติมิชอบย้อนหลังกว่า 10 ปี นับตั้งแต่ปี 2553 ทั้งยังมีแม่ชีนะครับวัย 18 ปี ได้อ้างว่าถูกเขานะครับข่มขืนที่วัดแห่งหนึ่ง เมื่อปี 2561 และในปีถัดมานะครับสาวกทั้ง 4 รายของเขานะครับก็หายตัวไปจากอาสม ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ยังไม่สามารถทราบชะตากรรมได้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวัง และทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand